รีวิวการใช้งาน Wave ร้อยสิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ขับดี นุ่มประหยัดน้ำมัน ตอนนี้ก็ใช้งานมาเกือบได้จะปีกว่าได้แล้วมั้ง มีเปลี่ยนท่อไปแค่ใบเดียว ออกมาไว้วิ่ง Delivery Food ก็โอเคสำหรับสายวิ่ง Delivery นะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก สองพัน โลตอนนี้ก็ ห้าหมื่นหกร้อย กว่าโลนิดๆ ก็ไม่เคยเจอปัญหาอะไรนะครับ มีเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนยางตามอายุการใช้งานบ้าง โดยรวมแล้วโอเคเลยครับ อย่างหนึ่งคือไม่แรง มาถึงก็ต้องไล่สตรงสเตอร์กันใหม่ แต่โดยรวมแล้วประหยัดน้ำมันมากครับ ผมวิ่ง Delivery Food อยู่ยอดประมาณ พัน ถ้าได้ยอดละยอดประมาณพันหนึ่ง พันสอง ก็จะเติมน้ำมันประมาณหนึ่งร้อยบาท ในใบเขาเขียนว่า เจ็ดสิบเก้า กิโลลิตรเลยนะครับ แต่ไม่ถึงหรอก โดยรวมก็มีเปลี่ยนยาง เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองอากาศ เปลี่ยนผ้าเบรกตามอายุการใช้งาน ก็รถก็มีร่องรอยการล้ม สาหัสเหลือเกินบาดแผล แต่โดยรวมแล้วใช้งานโอเคเลยครับ ประหยัดน้ำมัน ไม่มีปัญหาอะไรเลย เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ โดยรวมแล้วโอเคมากนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี สว่างชัดเจนเวลากลางคืนนะครับ เข้าออกซอยมืดๆนี่ถนนไม่มีไฟนี่สุดยอดมาก ก็มีเล็กๆน้อยๆ แล้วใต้เบาะเขาจะกว้างขึ้นกว่าตัวเก่าเยอะเลย ใต้เบาะจะกว้าง โดยรวมแล้วโอเคเลยครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับค้าขายสาย Delivery สุดยอดรุ่นนี้